สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้เราจะคุยเรื่องของตำนานของชาวจีนนะ ที่เหมือนเป็นความเชื่อของชาวจีนนั่นก็คือตำนานด้ายแดงนะครับ ที่เขาว่ากันว่าเป็นด้ายแดงแห่งโชคชะตา ที่ถ้าใคร คู่กันแล้วเนี่ยก็จะหากันจนเจอนะครับ ต้องคุยก่อนนะว่าปัจจุบันเนี่ยด้ายแดงเนี่ยเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันไม่ว่าจะเรื่องของแฟชั่นรวมไปถึงความเชื่อที่ว่าหนุ่มสาวที่โชคชะตากำหนดมาให้คู่กันเนี่ย จะมีเชือกสีแดงที่มองไม่เห็นผูกอยู่ที่ข้อเท้าของแต่ละฝ่าย ซึ่งเป็นเรื่องของโชคชะตาแหละ นอกจากนี้ยังเป็นความเชื่อในเรื่องของความสมหวังในความรักนั่นเองนะครับ มันมีเรื่องของเล่าตำนานของด้ายแดงนะฮะว่าเป็นเรื่องของเด็กชายที่กำลังเดินกลับบ้านในเวลากลางคืน ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยได้พบกับชายแก่คนหนึ่งนะครับ ชายแก่ได้บอกกับเด็กชายว่า เจ้าได้ถูกกำหนดให้เป็นคู่แท้กับ นางคนหนึ่งนะ โดยมีด้ายแดงแห่งโชคชะตาผูกระหว่างทั้งสองคนไว้ หลังจากนั้นเนี่ยชายแก่ก็ได้พาเด็กคนนี้ไปดูเด็กผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเป็นเจ้าสาวในอนาคตของเขา แต่ด้วยความเป็นเด็กและไม่สนใจในเรื่องของความรัก เขาก็จึงเหมือนแบบปล่อยไปสนในขว้างก้อนหินไปเฉยเลย เหมือนโหเหมือนทำร้ายผู้หญิงนั้นซะด้วยนะ แล้วเสร็จปุ๊บในเวลาต่อมาเนี่ยเด็กคนนี้เขาก็โต และกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน ซึ่งพ่อแม่เป็นคนจัดการให้นะ ในคืนวันแต่งงานเมื่อถึงเวลาเนี่ยหนุ่มได้เปิดผ้าคลุมและพบว่าเจ้าสาวของเขาเป็นผู้หญิงที่งดงามมาก แต่เธอเนี่ยมีเครื่องประดับชิ้นหนึ่งติดอยู่บริเวณคิ้ว ชายหนุ่มจึงถามว่าสาเหตุที่เจ้าสาวของเขาติดเครื่องประดับเนี่ยคืออะไรล่ะ เธอได้บอกว่าเมื่อตอนเด็กเนี่ยมีเด็กชายคนหนึ่งขว้างก้อนหินใส่เธอ ทำให้เธอมีบริเวณแบบเขาเรียกว่าอะไรมีบาดแผลที่ติดตัวมาในคิ้วนะฮะ แล้วเมื่อเด็กชายฟังเนี่ยถึงขั้นอ๋อเพราะว่าที่เจ้าสาวเขามีบาดแผลก็เด็กชายคนนี้แหละที่ปาหินใส่ ซึ่งตอนนั้นชายแก่เป็นคนแนะนำเนาะแต่เขาไม่เชื่อก็เลยปาหินด้วยความมันแบบเด็กไม่คิดอะไรนั่นแหละฮะ สุดท้ายก็ชายแก่คนนั้นก็ที่บอกเป็นคู่แท้ก็เป็นเรื่องแห่งความจริงนั่นแหละครับผม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตามจริงเนี่ยจะมีตำนานอยู่หลายแบบนะอย่างที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่ามีความเชื่อกันว่าด้ายแดงเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างชายหญิงที่เป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว ซึ่งเป็นเหมือนแรงอธิษฐานของหนุ่มสาวที่ซื่อตรงต่อความรักซึ่งกันและกันและ ไม่สามารถครองรักกันได้ ก่อนที่ทั้งสองจะตายจากกันไปเนี่ยได้ขอพรต่อสวรรค์เพื่อให้ทั้งคู่ กลับมาครองรักในอีกภพชาติต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตำนานเนี่ยเขาจึงมีความเชื่อกันนะฮะว่าคนที่คู่กันจะเกิดมาพร้อมกับด้ายแดงผูกไว้ที่นิ้วก้อยของแต่ละฝ่าย ซึ่งอาจจะเห็นใน เขาเรียกอะไรนะในตำนาน ความรักหรือละครของจีนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะ นอกจากนี้เนี่ยด้ายแดงยังมีความยาวถึง2รอบของโลกด้วยนะโหซึ่งด้ายแดงจะค่อยๆขดกลับเข้าหากันเพื่อให้หนุ่มสาวได้เจอกัน และจะขาดจากกันเมื่อทั้งคู่ตายจากกันไปนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้คือเรื่องของด้ายแดงเนาะก็เมื่อเอิญผมเคยแบบไปมีโอกาสไปสักการะเมื่อนานมาแล้วนะครับ ก็เลยเหมือนแบบนึกขึ้นได้อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับเพื่อใครโสดเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจและบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีด้ายแดงอยู่นะ เพียงแต่อาจจะต้องรอเวลานิดนึง เขาอาจจะเป็นสายฝอก็ได้หรือสายเกาก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็พยายามมีกำลังใจแล้วก็ สู้เขาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ